สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับทีเด็ดตาแดงวิเคราะห์ฟุตบอลตอนเช้านะเหมือนจัดขัดก็สวนไม่ชอบก็ข้าม แค่นั้นง่ายๆเข้ามากดไลค์เยอะๆนะครับเพื่อนๆสนใจสนุกตื่นเต้น @889is สนใจเว็บไซต์น่าเชื่อถือแล้วก็มั่นคงนะครับสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปแอดไลน์ด้านขวานะ @889is นะครับ บางคนถามนะว่าวานนี้ทำไมไม่ลงทีเด็ดตุงเดียว ทีเด็ดมาเซียนนะครับเน็ตมีปัญหาผมนะครับมีแค่นั้นแหละเหตุผล โอเคมาเริ่มกันเลย นะครับ หากไม่มีคลิปตอนเย็นแล้วก็ตอนบ่ายครั้งก็ให้คิดแบบนั้นนะครับ ช่วงนี้มีปัญหาชีพหายนะ มาเริ่มกันเลยครับผมคริสตัลพาเลซเจอกับเชลซี เริ่มที่พรีเมียร์ลีก นะครับคือพาเลซกดไลค์ด้วยนะเพื่อนๆนะครับพาเลซเจอเชลซีเนี่ยผมพูดตามตรงเลยว่าเชลซีดีกว่า แน่ๆ นะครับเจอกันมา4ครั้งก็ชนะรวดไม่ใช่หรอวะ ใช่ไหมล่าสุดก็ชนะขาดได้ แล้วพาเลซจริงๆพาเลซเป็นทีมที่ในบ้านเนี่ยไม่ชนะก็แพ้เลยส่วนใหญ่ เสมอค่อนข้างน้อยในภาพรวม ส่วนเชลซีนี่ตามสถิติช่วงต้นฤดูกาลนี้เป็นทีมที่นอกบ้านชนะบ่อยมากนะ ครับแต่ว่าประเด็นคือเจอเวสต์แฮมล่าสุดก็แพ้ใช่ไหม เจอวัตฟอร์ดชนะคือตอนนี้ยังไงเชลซีก็ต้องชนะให้ได้อะเพื่ออะไรครับ เพื่อว่าจะได้ไม่โดนแมนยูแซง เพื่อได้ที่จะแบบเฮ้ยเผื่อเลสเตอร์เกิดพลาดเงี้ยแล้วเชลซีเกิดพลาดเสมอหรือแพ้เงี้ยแล้วแมนยูชนะแมนยูจะขึ้น เป็นที่4แทนเลยนะครับขั้นต่ำจะขึ้นเป็นที่4แทนเพราะงั้นผมว่ามันเป็นการบังคับเชลซีชนะ ขั้นต่ำผมว่าชนะแน่แน่นอนครับยิง1 ในครึ่งครับผม เชลซีครับคือเอาง่ายๆเลยเกมล่าสุดพาเลซ น่าจะเจอกับเลสเตอร์มั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ไอ้วิลฟรีดซาฮาที่มีข่าวบอกว่าอะไร80ล้าน80ล้านอะไรเนี่ย เลี้ยงบอลไม่ผ่านเจมส์จัสตินของแบ็กตัวสำรองของเลสเตอร์เลย นะครับแค่นี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับทำไมครับอัสปิกวยต้าลีเจม อ่อนกว่าเจมส์จัสตินเหรอใช่ไหม เพราะงั้นก็ตามนั้นครับผมนะครับเชลซีชัดเจน ไปกดไลค์นะเพื่อนๆนะครับเป็นกำลังใจเราวิเคราะห์กันชิวๆนะครับ อย่าไปอิงอะไรมากนะไซติใช่ไหมบางคนบอก ซึ่งผมก็อยากจะบอกว่าผมก็ วิเคราะห์ให้ฟังนั่นแหละนะครับถ้าหากว่าคุณแบบ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะ คือถ้าใครชอบฟังก็เพลินๆกันไป นะครับวัตฟอร์ดเจอกับนอริช วัตฟอร์ดเจอนอริชวัตฟอร์ดต่อยิง1 ในครึ่ง คือเข้าใจได้นะว่าวัตฟอร์ดอ่ะมันเปิดมาไม่ชนะเลยเดเลเฟลเจ็บ นอริชนี่นอกบ้านออกไปทางห่วยเลยนะครับ ห่วยเลยนะครับสถิติชัดเจนมาก แล้วนอกบ้านนอริชเนี่ย16เกมไม่แพ้แค่4วันนี้เล่นในบ้านวัตฟอร์ดวัตฟอร์ดขั้นต่ำขอเสมอ และมีโอกาสชนะ โหแต่ชนะในบ้านน้อยมากเลยว่ะ อันนี้เอาเป็นว่าคู่นี้ก็อยู่ที่คุณแล้วอ่ะนะ คือผมมองว่าวัดในมุมมองผมมองว่าวัตฟอร์ดอ่ะเกมรับมีปัญหาครับผม โหวัตฟอร์ดมีปัญหาแล้วผมว่านอริชก็มีปัญหาพอๆกันนะครับเอาเป็นว่าคู่นี้ผมขอวัดลองนอริชลูกหนึ่งแล้วกัน ผมว่าหลายๆคนต้องวัตฟอร์ดแน่นอนเนี่ย ถึงฟอร์มจะแบบห่วยๆอย่างเงี้ย แต่คุณอย่าลืมนะว่านอริชเนี่ยจริงๆก็ไม่ต่างกันหรอก ถูกป่ะโอเคนอริชเล่นนอกบ้านแล้วไงต่อครับ นอริชนักเตะหลายๆคนอยู่ในโซนตกชั้นถูกไหมอยู่ในโซนตกชั้นนักเตะดีๆไบแลม อารอน ก็อดเฟย์เงี้ยใช่ไหม หรือเป็นแคนเวลปุกกี้เอนเดียเงี้ยใช่ไหม ที่แบบต้องโชว์ฟอร์มดีอ่ะเผื่อจะมีแบบทีมสนใจดึงไปอยู่ในทีม ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าทีมอื่นใช่ไหมเพราะงั้น นอริชต้องสู้ตายอยู่แล้วแต่ประเด็นคือผมแปลกใจกุนซือของนอริชมากเลย คือชอบแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะนะ บางคนเล่นดีอ่ะสลับสำรองบางคนเล่นดีอะไรก็ไม่รู้นะ เอาเป็นว่าคู่นี้ผมนอริชนะครับ คือผมก็ไม่มั่นใจหรอกพูดตามตรงคู่นี้ แต่ผมว่านอริชอ่ะมันจำเป็นต้องเล่นดีเผื่อจะมีทีมใหญ่มาชนะมาซื้อหลายๆคนไง ก็เลยมองว่ามีโอกาสได้ลุ้นนะครับส่วนวัตฟอร์ดเนี่ยไม่มีเดเลเฟลนี่ก็โอกาสชนะก็ยากแล้วอะ ต่อมา อาร์นอนนะครับเจอกับเลสเตอร์คู่นี้เตะตอนโห 2:15 นะครับ อาร์เซนอลเจอเลสเตอร์เลสเตอร์ล่าสุดผมพูดตามตรงนะล่าสุดเนี่ยพาเลซพลาดนะครับ แต่อาร์เซนอลนี่หนักเลยครับอีกฝ่ายพลาดให้แบบน่าเกลียดจะจัดนะแต่ล่าสุดนี้ก็ โอเคนะครับคุยกันได้แต่ล่าสุดอาร์เซนอลเจอวูฟ อาร์เซนอลเจอวูฟเนี่ย ผมดูไฮไลท์ย้อนหลัง ไอ้ลูกที่เสียเนี่ยผมพูดตามตรงเลยว่า กองหลังเบอร์น่าจะเบอร์27หรือเบอร์29เลยแหละที่ชื่อว่าไอ้ซาอิดอะไรสักอย่างอ่ะ น่าเกลียดมากๆนะครับคุณลองไปย้อนดูได้นะอาร์เซนอลเจอกับ วูฟแฮมป์ตันเนี่ย คือแบบคือปกติโดยปกติเล่นดีด้วยนะ ที่ผมเช็คสถิติมาถือว่าเล่นดีเลยนะ แต่เกมเจออาร์เซนอลนี่คือแบบองค์ลงอ่ะง่ายๆเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับอยู่ดีๆก็ประกบไม่ดีอยู่ดีๆก็ล้มให้อีกฝ่ายแบบเลี้ยงบอลผ่านเฉยๆ ไม่มีอะไรเลยนะครับเอาเป็นว่าคู่นี้ผมไม่คิดว่าอาร์เซนอลจะชนะเลสเตอร์ง่ายๆอ่ะ โอ้แต่ว่าราคางี้คุณต้องระวังนะเลสเตอร์นะ เอานะคู่นี้ผมเลสเตอร์ ทำไมครับเจอล่าสุดชนะ 2-0 นะครับทำไมครับ อาร์เซนอลอยากจะลองวัดว่างั้นใช่ไหม เลสเตอร์แพ้ไป2ครั้งแล้วนะ เจอเอเวอร์ตันแพ้1ครั้งเจอเชลซีแพ้1ครั้ง คือฟอร์มเนี่ยล่าสุดที่เจอพาเลซจริงๆไม่ได้เล่นดีนะผมก็ดูอยู่ไม่ได้เล่นดี แต่ก็ชนะได้ชนะเพราะอีกฝ่ายมันพลาดแบบทุเรศให้นะครับ คือแบบลูกแรกโกประมาท ลูก2ซาโก้เสียบอล ลูก3อันนี้คือพลาดแบบ คือเลสเตอร์ก็ทำได้ดีด้วยส่วนหนึ่ง นะครับ เอาเป็นว่าคู่นี้อยู่ที่คุณแล้วอ่ะนะ คือเลสเตอร์อ่ะมันขั้นต่ำมันต้องเสมอ ให้ได้เผื่อจะได้แบบ ไป UCL หรือยูโรป้าฤดูกาลหน้าเพราะตอนนี้ คะแนนของพวก เชลซี แมนยูวูฟเนี่ยมันจี้อยู่โอ้โหแต่อาร์เซนอลตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่7แล้วนะ อาร์เซนอล49น่าจะลุ้นยูโรป้ายากกว่าอาร์เซนอลเนี่ย แต่อาร์เซนอลช่วงนี้คือเริ่มมาแล้วนะเริ่มมาแล้วแต่ไอ้เริ่มมาที่ว่าเนี่ยคืออีกฝ่ายพลาดแบบทุเรศให้หลายครั้งอะ ผมเลือกเลสเตอร์ครับอ้าวทำไมครับเลสเตอร์ไม่อยากไป UCL เหรอ ไม่ต้องไปก็ได้ใช่ไหม พลาดไปเลยนะครับไอชื่ออะไรนะเบนชีเวลจะย้ายทีมพลาดให้อาร์เซนอลสินะครับจะได้แบบมีโอกาสโดนขาย หรือใครครับโซเยนซูเงี้ยส่งบอลงงๆเงี้ยส่งพลาดไปเลยหรือเจมส์จัสตินเนี่ยพลาด แย่ๆไปเลยนะครับ คือผมไม่คิดว่าอาร์เซนอลจะชนะเกมนี้ได้อะโอเคป่ะเพราะว่าคู่นี้เลสเตอร์ แล้วล่าสุดเนี่ยผมเห็นเบนชีเวลเจ็บนะไม่รู้จะมีผลหรือเปล่านะครับ แต่ตามความเห็นผมผมก็ยังไงผมก็ต้องเลสเตอร์ นะ <laughs> ครับ ไปต่อเลยครับผมนะครับที่เซเรียอา กดไลค์นะเพื่อนๆนะครับ เราวิเคราะห์แค่จบแชมเปี้ยนชิพนะส่วนที่เหลือเดี๋ยว ทีเด็ดมาเซียนว่ากันใหม่ เลเช่ลาซิโอถามผมเอาอะไรดีครับคู่นี้เจอกันโดยปกติอะ ชนะขาดบ้างไม่ขาดบ้างอะเนาะแต่เจอล่าสุดอะ 4-2 ลาซิโอชนะ แต่ลาซิโอเนี่ยฟอร์มกลับมาจากโควิดก็ยังเฉยๆอยู่ นะครับยังเฉยๆอยู่ล่าสุดนี้โดนเอซีมิลานเผาคาบ้านเลยนะครับ แล้วลาซิโอเป็นทีมที่ชนะนอกบ้านขาดน้อยมากๆวงเล็บตามสถิติ แล้วลาซิโอเนี่ยโดยปกติมันไม่ใช่ทีมลุ้นแชมป์อยู่แล้วนะครับการที่จะมาปิดฟอร์มตอนหลังกลับมาจากโควิดเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก ส่วนเลเช่เนี่ยมันหนีตกชั้นนะครับขั้นต่ำมันขอเสมอ อยู่แล้วนะครับคู่นี้ผมเลเช่ครับลองลูกครึ่งไปเลยครับผม หรือถ้าใครแบบมีสัก2ลูกก็ลอง2ลูกครับผมง่ายๆต่อมาครับ AC มิลานโอ้โหนะครับ AC มิลานนะครับ ไม่น่าเชื่อนะยูเว่ต่อปปเนี่ย โอเคก็เจอกันทั้งก่อนก็ปปนะครับก็เข้าใจได้ เดี๋ยวเล่นในบ้าน AC มิลานเป็นไงบ้างครับ โดยปกติมีโอกาสที่จะแพ้นะครับ และ AC มิลานเนี่ยกลับมาจากโควิดนี่คือฟอร์มแจ่มเลยนะครับไม่แพ้นะครับไม่แพ้แล้วไงต่อครับ ล่าสุดชนะลาซิโอ 3-0 แต่ยูเว่เนี่ยคือกลับมานี่คือแบบในลีกฟอร์มชนะ ใสๆบ่อยมาก แต่ประเด็นก็คือบอลถ้วยอาจจะมีปัญหาใช่ไหม แล้วยูเว่เนี่ยเป็นทีมที่นอกบ้านก็ จริงๆถ้าดูกันตามสถิติก็10จาก15ก็1ก็2ใน3ถูกป่ะ ส่วนเอซีมิลานเนี่ยมันในบ้านมันไม่แพ้10จาก14เอาในแง่เหตุผลสถิติผมว่ายูเว่ยังน่าดึงดูดกว่านะ แต่ตอนนี้คือยูเว่สามารถพลาดโชว์ได้ไง คุณต้องระวังโดนหารใครบอกว่าเอายูเว่เนี่ยเสมอก็แค่โดนหารเนี่ยคุณระวังโดนหารนะ เพราะว่าทีมจากอิตาลีท้ายฤดูกาลเนี่ย มันชอบงงนะครับ แล้วตอนนี้เอซีมิลานเนี่ยสามารถทำอันดับไปยูโรป้าได้ ยูเว่เนี่ยยังไงครับมาพลาดแพ้สัก2เกมยังเป็นที่1อยู่เลย เพราะงั้นคู่นี้ ไม่รู้แหละนะครับผมไม่รู้ว่าใครจะยังไงนะแต่ผมยูเว่ครับผม <laughs> แม่ เกินไปเกินมานึกว่าจะแบบ เอซีมิลานแน่นอนใช่ไหม เอาตามเหตุผลนะยูเว่เก่งกว่าเสมอครับผม ผมเอาเสมอเอายูเว่นะครับ ต่อมาบายาโดลิดเจอกับทางอะไร บาเลนเซียนะครับบาเลนเซียเล่นในบ้าน กลับมายังไงบ้างเนี่ยโอ้งงมากนะครับ โอ้บายาโดลิดเลยอย่างเงี้ยถ้าฟอร์มเงี้ย ถ้าฟอร์มนี้ต้องบายาโดลิดครับผม บายาโดลิดก็ไม่ได้อยู่ในโซนหนีตกชั้นนี่ใช่ไหม โหนอกบ้านใช้ได้ด้วยนะ บาเลนเซียในบ้านก็โหดดีว่ะ เอาตามฟอร์มอ่ะมันต้องเป็นบายาโดลิดนะครับ ก็เสี่ยงเหมือนกันนะถ้าถามความเห็นผมอะ ผมบายาโดลิดนะครับตามสถิติบายาโดลิดนะครับชัดเจน บิโก้แอตเลติโกมาดริดครับผม โอ้นะครับแอตเลติโกมาดริดครับผมเพราะอะไรครับ โอ้แต่ว่าบิโก้นี่ในบ้านแพ้น้อยวะ แต่ว่าแอตมาดริดเนี่ยกลับมาจากโควิดที่ฟอร์มดีมากๆนะครับมากๆ เจอทีมเล็กตบเรียบนะครับเจอทีมแกร่งๆหน่อยเสมอ บีโก้ประเด็นคือมันไม่ใช่ทีมประเภทนั้นไง ไม่ใช่ทีมแบบประเภทเก่งไง นะครับ อ่ะผมโอ้โหสถิติ <laughs> นอกบ้าน17ชนะ5นะครับฟอร์มทุเรศจัดเลย ใครจะไปเลือกแอตมาดริดวันนี้ โหบีโก้ไม่แพ้12นะครับ ผม firm เล็บคู่นี้หลายๆคนเลือกบีโก้ชัวร์ถูกไหม ผมพูดถูกไหม สถิติในบ้านไม่แพ้12จาก17แอตมาดริด15เอ้ยเดี๋ยวกี่เกมวะเมื่อกี้10 17ชนะ5โอ้ my god แค่นี้ก็รู้แล้วครับผม แค่นี้ก็รู้แล้วว่าควรจะเลือกอะไรครับก็เจอล่าสุดบีโก้เล่นในบ้านก็ชนะได้ 2-0 เจอล่าสุดก็เสมอ เนี่ย ดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าควรจะเลือกอะไรกัน ผมอุตริดเลยครับผมปอปอ แอตเลติโกมาดริดนะครับกันเหนียว ผมว่ามันแปลกๆอ่ะนะครับ ราคามันชวนเลือกทีมรองแน่ๆ กดไลค์นะเพื่อนๆนะครับมาที่แชมเปี้ยนชิพละ ฟูลแลมโอ้ยดูเหนือกว่าเว้ย ดูเหนือกว่าเว้ยนะครับเสมอใช่ไหมเนี่ย เสมอทีมนอกบ้านต่อแสดงว่าทีมนอกบ้านเก่งกว่า แต่ฟอเรสต์ในบ้านมันไม่ห่วยนะเว้ย อ้าวลองดูครับผม ลองปอปอนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับผมจัดไป ลองดูครับเพราะว่าในบ้านมันก็ไม่ได้แพ้บ่อยๆนะ ใช่ไหม เบนฟอร์ดเจอชาลตันครับชาลตันปกตินอกบ้านไม่ค่อยดีนะ ใช่ไหม โหแพ้ขาดน้อยมากเลย เหมือนกับประมาณว่าทีมอื่นเนี่ยเกรงจะยิงขาดได้ว่างั้น เบรนฟอร์ดโอ้ยิงขาดมากกว่าไม่ขาดเว้ยมีไม่ขาดเกมนึง เข้าใจได้เลยว่าเป็นทีมเก่ง ตามเหตุผลสถิตินะคู่นี้ชัดเจน เบรนฟอร์ดโอ้แต่เจอล่าสุดนี่ชาวตันเว้ย head to head ที่ชาวตันเหนือกว่าเว้ย ใครเลือกเบรนฟอร์ดคุณระวังนะแต่ผมว่ามันมา ลูกครึ่งเนี่ยเหมือนชวนเลือกไบรตันนะครับ เหมือนชวนเลือกชาวตันนะ แล้วดูชาวตันกลับมาครับ4เกมแพ้1แพ้ 1-0 เนี่ย คนชวนเลือกชาวตันจะชัดถูกไหมราคาชวนเลือกชาวตัน ใช่ไหม อ้าวผมเลือกเลยครับเบนฟอร์ดวัดได้นะครับวัดได้ลูกครึ่งนี่แหละ คิดว่า 2-0 2-3-0 เลดดิ้งนะครับเจอกับ ฮัตเทิลฟิลด์ เสมออ่ะ โอ้โหเลดดิ้งเล่นในบ้านเสมอเลยนะ ขอลองปอเลดดิ้งแล้วกันอยากจะรู้เหมือนกันจะคาบ้านหรือเปล่า มันเป็นเสมอมันน่าจะลองได้ใช่ไหม ต่อมา ลูตันบาร์ลี่ โหเจอกันตัวใหญ่ทีมนอกบ้านนะครับเจริญเถอะ เจอล่าสุดลูตันนะครับเจอกันแชมเปี้ยนชิพ วันนี้เล่นในบ้านตัวเองคงไม่มีปัญหาหรอกมั้งใช่ไหม เจอกันดิวิชั่น1มาก่อนลูตันเล่นในบ้านไม่แพ้ ลูตันแพ้คาบ้านยากอยู่ โอ้บาร์ลี่ก็ไม่เท่าไหร่เนี่ยใช่ไหม เอาลองปอลูตันได้ไหม ถ้าลองปอได้ก็จัดเลยครับผมลูตันทาว คะแนนพอๆกันนะครับชนะทีก็ ขึ้น 4-3 ชนะอีกทีก็หนีตกชั้นได้เลย ลูตันลองปอไปแล้วผมเสมอได้ คาร์ดิฟแบ็กเบิร์นนะครับเล่นในบ้านคาร์ดิฟ ส่วนใหญ่คาร์ดิฟชนะนะครับ คาร์ดิฟกลับมาจากโควิดเอ้ยได้อยู่นะ ครับโดย4นัดชนะไป3โหแบ็กเบิร์น4เกมชนะ1แพ้3ไปแดง1 3เกมล่าสุดแพ้รวด แพ้บาลี่แพ้วีแกนนะครับทีมห่วย อ่ะคู่นี้ผมคาร์ดิฟครับผม ชัดเจน โอ้ยเพลินไว้พอดีกว่านะครับเดี๋ยวตอนบ่ายว่ากันอีกที ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ถ้าชอบนะและสนใจสนุกตื่นเต้น @889is สนใจสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์น่าเชื่อถือแล้วก็มั่นคงนะครับสนใจก็ คลิกลิงก์ใต้คลิปแอดไลน์ด้านขวานะ @889is นะครับ แล้วถ้าใครแบบมีทีเด็ด ในโซนข้างบนเนี่ย โซน พรีเมียร์ลีกเซเรียอาลาลิก้าแชมเปี้ยนชิพ คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปถ้าหากว่าคุณมีนะ เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่อีกทีนะครับผมนะครับสวัสดีครับ